สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูสระพลาสติก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบริษัทของเดโชโย่นะครับ คิดว่านะ ข้อดีของสระพลาสติก ก็คือไม่มีกระเบื้องบาดเท้าครับ เวลาใช้นานๆไป แต่ข้อเสียก็คือแผ่นยางของสระมันก็จะลอกขึ้นมานะครับ เป็นพองๆ ต้องให้ช่างเขาเอาลูกกลิ้งรีดให้เรียบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเก่านะครับ ตั้งแต่ไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จำชื่อโรงแรมไม่ได้แล้ว ถ้าใครจำได้ช่วยบอกใต้คลิปหน่อยนะครับ พอดีไปเที่ยวกับครอบครัวตอนที่ลูกชายประมาณสองขวบนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะพาเขาลงสระทันทีครับ เพื่อให้เขาคุ้นเคยกับน้ำ ตอนช่วงนี้ยังไม่สอนครับ ให้เขาได้เล่นให้คุ้นเคยครับ ก็จะสอนไปวันละนิดวันละหน่อยครับ จนกว่าเขาเริ่มโต ผมถึงจะสอนแบบจริงจัง
ภู
นะครับ
ภู
เริ่มโตนี่ก็คือประมาณห้าขวบครับ ที่เขาจะฟังคำสั่งรู้เรื่องนะครับ แล้วก็มีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อพอที่จะมีแรงนะครับ ในการฝึกว่ายน้ำได้เป็นการลงเล่นน้ำช่วงฝนตกนะครับ อากาศก็เย็นๆ สบายๆ ถ้าว่ายน้ำหรือเล่นน้ำตอนฝนตกนี่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อฟ้าผ่าได้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องต้องรีบขึ้นเลยทันที
ภู
แต่ตอนที่เล่นไม่มีเสียงฟ้าร้องก็เลยโชคดีครับ
ภู อะไรนะเอก
เอาเอาไม่ได้เหรอ